กรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมเล่าลีผมไม่ได้ทำที
ครับ ก็ของเกษตรไงแบงค์ลดต้นทุน
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเขาจะมา
ก็มาเช็คดูเรื่อยๆโอ้โหรวงมันนี้แล้วหลุดไป
อืม
ถ้ามันดีดนะขึ้นขึ้น ไม่ขึ้นแล้วมั้งนี่เพราะว่า มันยังอยู่ในท้องมันจะขึ้นได้ไง
โลนึงนะ
เฮ้ยบอกไปเถอะ
แต่ที่ใส่ถาด
บอกว่ายี่แปด
ไล่ใช้กี่ถาด
ไอ้นี่ประหยัด ประหยัดไอ้ เมล็ดพันธุ์นะ
แต่ไปคิดให้ดูอะ มันเหลือเท่าไหร่เก้าร้อยเองแล้วปีหน้าเราดีเราดีไหม เออเราจะพูดอย่างเงี้ย
ไม่ที่คนคิดก็คงจะเข้าใจแล้วมั้ง ไม่ยากผมไม่ได้บังคับให้ใช้ เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไป
นี่ให้เหลืองๆนี่น้อยมองมาทายนะ แต่นี้รู้สึกว่าหลุมมันจะดีกว่าปีแล้วนี่นะ ปีแล้วนี่หลุมมันเล็กปีแล้วนี่ ปีนี้ มันจะโตดี ทุกปีทุกปี
ใส่ไปเลยทุกปี รอบแรกผมก็ถาม
ต้องใส่ปุ๋ยนะเราจะพงไปแปดมันจะดีขึ้นมาเอง
เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นพี่ก็จะเป็นผู้พิจารณาเองผมตอบไม่ได้
นะ
อยู่ๆผมจะไปบอก
ผมได้เป็นหมื่นนะไม่ใช่เป็นพันนะ บางวันเนี่ยแล้วพรุ่งนี้ผมไปแล้วประมาณเจ็ดแปดพัน
ไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งที่บ้านอัมพวารีสอร์ท
อ๋อประมาณรีสอร์ท
ครับ
ท่องเที่ยวไหม
สถานที่ท่องเที่ยวใช่
แต่ว่าไอ้ยา
เราต้นทุนอย่างนะ
ธุรกิจนี่ถือว่า
ต้นทุนอย่าง
มีการปั่นหุ้นไหม
มีครับมี มี แต่ว่าอย่างข้าวนี่ผมไม่ไม่ต้อง
ขายเขากล้องเข้าอย่างนี้
ครับ
เข้าเข้าเปลือกนี้
ครับก็เราทำเนี่ยอยากจะเป็นข้าวเพื่อสุขภาพกินแล้วมันแก้เหน็บชงเหน็บชาพยายามที่จะเอาข้าวตัวนี้เข้ามาเราไม่ต้องไปซื้อถึงพัทลุงไม่ต้องไปซื้อถึงพิจิตร ไม่ต้องไปซื้อ
แต่จะปลูกเองนะครับ
ทำเองทำเองเดี๋ยวไปดูต้นได้
เนี่ยที่ตรงหน้าบ้านนี่มาข้าวปลูกข้าวนาปีนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ข้าวเป็นปลาทิวตรงนี้
ข้าวหลวงทิว
ตรงนี้เราปลาทิว
ใช่ที่สูงสูง
อันมีปลูกอยู่กี่พัน
มีหลายสายพันธุ์ ห้าหกสายพันธุ์
มีอะไรบ้างมีอะไร
มีข้าวเหลืองกระทิวข้าวพื้นเมืองข้าวเหลืองกระทิวแล้วก็ ข้าวสุพรรณบุรีหนึ่งข้าวชัยนาทข้าวพิษณุโลก ข้าวมะลิแดงข้าวสังหยด นี่ข้าวข้าวมะลิแดง
แล้วแล้วกินเป็นอะไร รสชาติเป็นยังไง
มันก็มันมันมัน
นี่ผมเลยพยายามหาสปอนเซอร์เจอนี่มา
นี่ถ้าถ้าเราทำจริงผมว่าหน่วยงานนะครับเข้ามา
ออกจะตาออก
ออกกันเองดีวะ
<laughs> เองนี่
นี่นี่แพ็คทีแล้วได้กี่ถุง
สี่
เออเย็นเจี๊ยบเลย
ถ้าเป็นถุงใหญ่ก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่า
ถุงใหญ่ถุงห้าโลก็มี
ถุงห้าโลก็แพ็คได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ถึงห้าถึงห้าโล
แล้วก็พวกซีนก็พันนี้ซื้อให้
นี่พันนี้ซื้อให้
เขาเขามองตรงนี้เขามองตรงที่
อันนี้
แต่เรา
ว่า
ออกลูกละหนึ่งบาทก็ออกสี่บาท
ทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนจริงๆโดยแท้